การบริการเป็นของเรา ประชาชนต้องมาก่อน พี่น้องที่เคารพครับ ตำบลของเรา
โยมเท้าได้เยอะไปเนี้ย ต้องไหว เขาซ้ายผมมา เขาเลือกเขาเยอะ เขาซ้ายมาแล้วเขาเลือก
ก่องานเพิ่ม ริเริ่มงานใหม่ ตั้งใจพัฒนา นางสาวธนดาว วงศ์ดี
ลอกมา ลอกกับ
ก่อนใช่ไหม
เปิดเลย
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่คณะสงฆ์ตำบลหนองโรง ได้มาทำกิจกรรมศึกษาสงเคราะห์และสาธารณสงเคราะห์ วันนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2568 เดือนธันวาคมนะ เราได้มาที่หมู่ 6 หมู่ 15 แล้วก็หมู่ 17 บ้านนาพญา บ้านหนองเสาธง บ้านหนองสำโรงนะ ตอนนี้ก็มาบ้านแรก ก็คือนายหงวิเศษสิงห์นะ ผู้ป่วยอีกคนหนึ่งอายุ 83 ปีนะ ก็จะได้ทำพิธีมอบของอุปโภคบริโภคต่างๆ แล้วก็เงินอีก 3,000 บาทให้กับโยมสืบต่อไปนะ
ครับ สาธุครับ
เดี๋ยวมอบของให้โยมนะ
อ่ะ เอาเลยครับ
โยมหงวิเศษสิงห์ อายุ 83 ปี 56/2 หมู่ 6 นะ ก็เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยอีกคนหนึ่งนะ นี่มอบให้นะโยมรับได้
โยมยิ่งด้วย อันนี้
อ่ะ สาธุ สาธุ สาธุครับ
อะไร
สาธุครับ
เนี่ย อ๋อ สิ่งโยมแม่
อันนี้ให้ตังค์อีก 3,000 บาท ได้ของแล้วได้ตังค์ด้วย
เอาแบ่งกันเลยนะ
เอาไปทำทุนนะ เอาทำทุน
เออ ทำทุน อ่ะ นิมนต์
นักเรียน
อ่ะ นิมนต์ รับพร รับพรก่อนไหม รับพรก่อนนะ รับพรก่อนเลย เดี๋ยวก็แจก ครับ
สองคนเลยนี่ เต อัตตลัต
ถา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคา สุขิตา โหถะ สห สัพเพหิ ญาติภิ
สาธุ
สรัญญา
เอาเริ่ม
เอามือจับเสาแล้ว
ป.6 ไอ้ ป.5 โรงเรียนวัดนาพญา
เอามือจับเสาแล้ว
นะ หันหน้าไปโน้น มอบทุนให้ 1,000 บาทนะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจศึกษา
ให้แม่ใหญ่ยืมทุนก่อนนะ แค่ทุนเดียวให้จบด็อกเตอร์เลยนะ แม่ใหญ่ทำยืมมานะ
นะ ตั้งใจเรียนนะหนูนะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เอาละ
โอเค เรียบร้อยครับ สุขภาพแข็งแรง ผม รู้จักผมไหมเนี่ย พี่ชายจัง พี่ชายจัง เนี่ย พี่ชายจัง
ก็นี่ว่าหน้าก็พาย
เออ ใช่ นะ หายเร็วๆ นะ ผมก็ 80 แล้ว ครับ ครับ
โรคบริโภคให้กับผู้ป่วยนะ โยมป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ย
สโต๊กค่ะ
สโตรก สโตรก สโตรกนะ สโตรกนะ ก็มีของนี้นะที่เห็นนะ แล้วก็มีเงินอีก 3,000 บาทให้โยมนะ เป็นการช่วยเหลือ
เดี๋ยวมาถ่ายรับทุนเด็กๆ น้อย
เดี๋ยวให้พร
ให้พรโยมนะ
โส อัตถลัทโธ สุขิโต วิรุฬโห พุทธัสสาสเน อโรโค สุขิโต โหหิ สห สัพเพหิ ญาติภิ
สาธุ
เด็กรับไม่ดี
ตรงนั้น ตรงนั้น
ฮะ
มอบ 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 มอบ
ตรงนี้ ได้ไม่ต้องขยับมา
หยิบไปดูหน่อย ฮะ ให้ทุน 1,000 บาทนะ
เรียนอยู่ ป.อะไรครับเนี่ย
ป.1
ลุงหินน่ะ
อ๋อ เรียนเก่ง ตั้งใจเรียนนะครับ
เล่นก็
ไหนๆ มองหน้านี่หน่อยดิ
เอาไปถวาย
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยัง พนมมือ สวัสดีครับ นะครับผม สาธุครับ ครับ ครับ เรียบร้อย
วิ่ง สวิง สวิงเอง
มาถึงบ้านที่สามของสาธารณสงเคราะห์วันนี้ การเดินทางมาก็เป็นถนนลูกรังเข้ามาไกลทีเดียวแหละครับ นี่ ให้ดู
บ้านเลขที่ 43
ไอ้กรุงสงกรานต์เนี่ย
มันให้กับคนป่วย คนยาก คนจน รายที่สามนะ ก็คือคุณโยมสวิง เฮงสุวรรณ ขอโยมเฮงๆ นะ อายุ 66 ปี 43/2 หมู่ 17 นะ ก็คณะสงฆ์ตำบลหนองโรงก็ได้เอาของอุปโภคบริโภค พร้อมด้วยเงิน 3,000 บาทมามอบให้นะ เพื่อเป็นบรรเทาทุกข์ บรรเทาความเดือดร้อนให้โยมต่อไปนะ โยมอารับของมานะ
รับ ลุก
สาธุ
ตรงเลย เอาวาง วาง วางเลย วาง วางก่อน รับทางนี้ รับข้างล่างด้วย รับที่หน้าหลวงพ่อก่อน
อันนี้
นั่น นั่น
อันนี้เยอะมาก
เอา สาธุครับ สาธุ หายเร็วๆ
มียาลมด้วย
เอา สาธุครับ
โยมอย่าเป็นลมบ่อยๆ ให้ดีนะ
รับที่หลวงพ่อ
ถุงใหญ่
อ่ะ
แบ่งเลยเก้า
นี่
อ่ะเอาเดี๋ยวให้หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
แตะไว้
สาธุสาธุ
บำรุงบำรุงเลย
บำรุง
ยิบเดียวยิบได้เลยเดี๋ยวมาแข็งแรงเดี๋ยวมอบมันเลยจับไม่เป็นไร
อาจารย์สมชายไม่ขึ้นมาเลยอาจารย์สมชายไม่
ถ่ายเห็นถ่ายเห็น
เอาแล้วเอาครับ
รูปหล่อไม่กล้าเข้าไป สาอัตลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธัสสะเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยาติปิ
สาธุ หายไวๆนะ หายไวๆนะ
เด็กนักเรียนล่ะ
สุขภาพแข็งแรง
นักเรียนมา
เด็กนะตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาต่อไปจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ของสังคมของประเทศชาตินะ
อ่ะหวัดดีด้วย ยกมือหวัดดีหวัดดีหวัดดีทางนี้หลวงพ่อด้วยตรงด้วยครับ เป็นเด็กดีนะครับ ครับผมครับผมเรียบร้อยครับ
ไอ้ประตูเอาหัวล็อกออกกันเลย
นี่ถนนเข้ามานี่ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปานะเนี่ยในหมู่บ้านนี้นะเขาหมู่บ้านอะไรนะ อาจารย์หมู่บ้านอะไรนะเนี่ยตรงเนี้ย
หนองสำโรง
หนองสำโรงเขาบอกว่ายังไม่มีประปายังไม่มีไฟฟ้าใช้
ไกลพื้นที่
เออมันไกล ยังอยู่ในตำบลนี้แหละตำบลหนองโรง เป็นหมู่บ้านสุดท้าย ยังไม่มี ยังอยู่อย่างเนี่ย
มันไม่ได้
นี่เขาอยู่ตรงนี้อ่ะหนูมองกล้องหน่อยสิ
คนที่นี่แหละแต่เหมือน
เห็นไหมไม่มีประปาไม่มีไฟฟ้า
มีที่ข้างบนทั้งข้างล่างไง
อ๋ออยู่นครที่นครปฐมด้วยที่นี่ด้วย
จ้ะ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยมาอยู่นี่
จ้ะ
ที่นี่มันอยู่กระเด็นกับเขาอะนะ
จ้ะ
เออ แล้วก็อยู่กระเด็นกับเขาแล้วก็ขยายเขตก็ยาก
อ่า
ที่ก็ไม่โฉนดยัง
โฉนดได้แหละ
โฉนดได้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าไฟฟ้ามันยังมันอยู่ไกลนี่เนี่ยขยายเขตเนี่ยระยะ
จ้าไปแล้วครับครับ